นี่พี่ส้มจี๊ดจี๊ดวันนี้พี่จะสอนหนูทำคอนเฟลกไม่ใช่หรอ
เออ จริงด้วยสินะ พี่เกือบลืมเลย วันนี้พี่จะสอนน้องทำคอนเฟลกนี่นา ลืมไปเลยนะเนี่ย
แม่ ถ้าหนูไม่เตือนพี่ก็คงลืมไปแล้วสินะ
โอ้โอน้องส้มโอ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ นี่ถ้าน้องไม่เตือนพี่คงลืมไปแล้วจริงๆ พี่ขอโทษ พี่เกือบลืมไป วันเนี้ยพี่อะรู้สึกอยากนอนจริงๆ อากาศมันเย็นมากเลยดูสิ
ใช่พี่ วันนี้อากาศดี แต่พี่จะลืมที่พี่สัญญากับหนูไว้ไม่ได้นะ
จ้า น้องรัก พี่ไม่ลืมแน่นอน แต่เดี๋ยวตอนเนี้ยเราเข้าไปในครัวกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำคอนเฟกอะนะ พี่จะต้องเล่าประวัติของคอนเฟกให้น้องฟังก่อน
งั้นเดี๋ยวหนูไปรอพี่ในครัวนะจ๊ะพี่
จ้า เดี๋ยวพี่ตามเข้าไปจ้า พี่มาแล้วน้อง เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติคอนเฟลกก่อนทำนะจ๊ะน้อง
จ้ะพี่ เล่าเลยจ้ะพี่
ประวัติของคอร์นเฟลกซ์เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และเกิดจากความบังเอิญ โดยสรุปมีดังนี้ ผู้คิดค้นและจุดเริ่มต้น ผู้คิดค้น ดรจอห์นฮาวีเคลล็อก และวิลคีตเคลล็อก ซึ่งเป็นพี่น้องกัน สถานที่ โรงพยาบาลแบทเทิลครีก ในรัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในช่วงทศวรรษสุดท้ายของศตวรรษที่ สิบเก้า ประมาณปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เป้าหมายเดิม พี่น้องเคลล็อกเป็นสมาชิกของกลุ่มศาสนา Seventh Day Adventist ซึ่งเน้นการกินอาหารมังสวิรัติ Biologic Living และอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสุขภาพที่ดี และควบคุมความต้องการทางเพศ ซึ่งในยุคนั้นถูกมองว่าเป็นเรื่องไม่ดี แชะ ความบังเอิญของการค้นพบ เหตุการณ์ ในขณะที่พวกเขากำลังพยายามคิดค้นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาล เดิมทีทดลองทำขนมปังจากข้าวสาลี วันหนึ่ง พวกเขาได้ลืมส่วนผสมของแป้งข้าวสาลีที่นวดไว้แล้วทิ้งไว้ข้ามคืน ผลลัพธ์ เมื่อนำส่วนผสมที่แห้งเหี่ยวนี้ไปรีดผ่านเครื่องบด มันกลับไม่ได้ออกมาเป็นแผ่นแป้ง แต่แตกออกเป็นเกล็ดกรอบๆการนำไปใช้ พวกเขานำเกล็ดกรอบๆที่ได้จากความบังเอิญนี้ไปอบ และเสิร์ฟพร้อมนมให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล ซึ่งปรากฏว่าได้รับความชื่นชอบอย่างมาก และผู้ป่วยบางรายถึงกับเขียนจดหมายกลับมาขอซื้อหลังจากออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว ประวัติการพัฒนาสู่ธุรกิจ ความขัดแย้ง พี่ชาย ดรจอห์นฮาวี ต้องการให้คอร์นเฟลกซ์เป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้ป่วย โดยไม่ปรุงแต่งรสชาติ แต่วิลคีตเคลล็อก ผู้เป็นน้องชาย เห็นโอกาสทางธุรกิจ และต้องการเพิ่มน้ำตาลลงไปในสูตร เพื่อเพิ่มรสชาติและขายสู่สาธารณชนในวงกว้าง การแยกทาง จากความเห็นที่ต่างกันในเรื่องรสชาติและการทำธุรกิจ วิลคีตเคลล็อกจึงแยกตัวออกมา ก่อตั้งบริษัท ในปีคศ หนึ่งเก้าศูนย์หก วิลคีตเคลล็อกได้ก่อตั้งบริษัท Kellogg's Company ขึ้น โดยมีการปรับปรุงสูตร เพิ่มน้ำตาล และเริ่มทำการตลาด ทำให้คอร์นเฟลกซ์กลายเป็นอาหารเช้าซีเรียลที่ได้รับความนิยมไป
แล้ววิธีทำเป็นยังไงอะคะพี่
ก็พี่กำลังจะบอกอยู่นี่ไง ฟังสิ ฟังเอา
วิธีทำซีเรียลคอนเฟลก วัตถุดิบ ปริมาณ หมายเหตุ คอนเฟลก คอนเฟลกซ์ สามร้อย กรัม ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ ธัญพืชรวม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์สไลซ์ แท่ง เมล็ดฟักทอง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัม แนะนำให้อบให้สุกและหอมก่อน ลูกเกด แครนเบอรี่ ถ้าชอบ ห้าสิบถึงร้อย กรัม ใส่ตอนคลุกก่อนอบรอบที่สอง ส่วนผสมซอสคาราเมล วัตถุดิบ ปริมาณ หมายเหตุ เนยสดชนิดจืด หนึ่งร้อย กรัม หรือเนยเค็มก็ได้ ถ้าใช้เนยเค็ม ให้ลดเกลือป่น น้ำตาลทรายขาวหรือสีทอง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำผึ้ง ห้าสิบ กรัม ช่วยให้หอมและกรอบนานขึ้น นมข้นจืดหรือนมสด สามสิบ กรัม ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เพิ่มรสชาติให้กลมกล่อม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ใส่หลังปิดเตา เบกกิ้งโซดา ถ้าต้องการให้ซอสฟูและกรอบมาก หนึ่ง ช้อนชา ใส่หลังปิดเตา ชา ขั้นตอนการทำซีเรียลคอนเฟลกคาราเมล หนึ่ง เตรียมคอนเฟลกและธัญพืช อบธัญพืช นำธัญพืช เม็ดมะม่วง อัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง ไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จนมีกลิ่นหอมและกรอบ เตรียมรวม เทคอนเฟลกและธัญพืชอบที่เตรียมไว้ ลงในอ่างผสมขนาดใหญ่ สอง ทำซอสคาราเมล นำ เนยสด น้ำตาลทราย น้ำผึ้ง นมข้นจืดหรือนมสด และเกลือป่น ใส่ลงในหม้อหรือกระทะก้นหนา นำไปตั้งไฟอ่อนๆ ค่อยๆ คนให้ส่วนผสมละลายและเข้ากันดี เคี่ยวต่อไปด้วยไฟอ่อนจนเดือดปุดๆทั่ว ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที จนซอสเริ่มข้นขึ้นเล็กน้อย ถ้าใช้เทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ องศา ปิดเตา จากนั้นใส่กลิ่นวานิลา และเบกกิ้งโซดา ถ้าใช้ ลงไป คนเร็วๆให้เข้ากัน ตัวซอสจะฟูขึ้นเล็กน้อย สาม คลุกเคล้าและอบ คลุกซอส รีบเทซอสคาราเมลที่ยังร้อนอยู่ลงบนคอนเฟลกและธัญพืชที่เตรียมไว้ ใช้พายยางหรือทัพพี คนเบาๆและเร็วๆ ให้ซอสเคลือบคอนเฟลกให้ทั่ว อย่าคนแรงจนคอนเฟลกแตก นำเข้าอบ วอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ตักคอนเฟลกที่คลุกแล้ว เกลี่ยใส่ถาดอบที่รองด้วยกระดาษรองอบ ให้กระจายบางๆ นำเข้าอบรอบแรก สิบ นาที นำออกมาคน นำออกจากเตา รีบใช้พายคนกลับด้าน เพื่อให้ความร้อนทั่วถึงและไม่ติดกันเป็นก้อน ใส่ลูกเกดหรือผลไม้แห้ง ใส่ลูกเกดหรือผลไม้แห้งลงไปคนให้เข้ากันในขั้นตอนนี้ ถ้าใช้ นำเข้าอบ รอบที่สอง ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกว่าคอนเฟลกจะมีสีเข้มขึ้นเล็กน้อยและดูแห้งสนิท สี่ พักให้เย็นและจัดเก็บ เมื่ออบเสร็จ นำออกมาเกลี่ยพักไว้บนตะแกรง หรือบนถาดที่เกลี่ยบางๆ ให้ความร้อนระเหยออกให้หมด ปล่อยให้เย็นสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเพื่อให้คอนเฟลกกรอบ เมื่อเย็นแล้วค่อยแยกชิ้นที่ติดกันออกเบาๆ และบรรจุใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดเพื่อคงความกรอบค่ะ ฟ้าเคล็ดลับให้กรอบนานและอร่อยยิ่งขึ้น อุณหภูมิ ใช้อุณหภูมิเตาอบต่ำ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แต่อบหลายรอบและนำออกมาคน จะช่วยให้กรอบทั่วถึงโดยไม่ไหม้ค่ะ เบกกิ้งโซดา การใส่เบกกิ้งโซดาจะช่วยให้ซอสคาราเมลฟูขึ้นเล็กน้อย ทำให้คอนเฟลกไม่อมน้ำตาลมากเกินไปและกรอบนานขึ้นค่ะ โหพี่ ฟังแล้วอยากทำมาเร็วๆเลยล่ะพี่
จ้า งั้นเรามาทำกันเลยจ้า